รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ดีเบลม ดีเทนพลัส ดีคอนแทค หนังสือ วาย ดีเน็ทเวิร์ค โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์ จำกัด
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิ้นอยู่ทั้งสวนปาล์มน้ำมันและก็ยางพาราค่ะ ซึ่งจะมาพูดคุยกับเกษตรกรท่านหนึ่งนะคะ ถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะว่าพืชเศรษฐกิจทั้งสองชนิดนี้นะคะ เป็นพืชเด่นๆของจังหวัดสุราษฎร์เลย อย่างเช่นปาล์มน้ำมันนี้นะคะ คุณลุงเกษตรกรที่เราจะไปร่วมพูดคุยเนี่ยก็จะเจอปัญหาเกี่ยวกับเชื้อรา ซึ่งทำให้ทลายแห้ง ส่วนยางพารานี้นะคะ ก็ปลูกมานานแล้วยาวนานถึงประมาณเกือบ ยี่สิบ ปี แต่ว่าไม่มีการดูแลรักษาเท่าที่ควร ซึ่งปัจจุบันนะคะ ก็ยังกรีดแล้วก็ได้น้ำยางอยู่ เราจะไปถามกันว่าทำไมปลูกมายาวนานไม่มีการดูแลรักษา แต่ว่ายังได้น้ำยางอยู่นะคะ เดี๋ยวเราตามไปพูดคุยกับเกษตรกรท่านนี้เลยค่ะ
ดีทั้ง ห้า แผนนำมาจัดอัดแน่นให้คนทำง่ายๆ สร้างผลประโยชน์ทั้ง upline downline ช่วยเหลือกันทั้งสายสำเร็จได้ทุกคน
เข้าท่านะเนี่ย น่าจะเจอตั้งนานแล้ว
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมินก็กำลังจะมาพูดคุยกับชาวสวนนะคะ ซึ่งก็เป็นชาวสวนที่ปลูกพืชเศรษฐกิจถึงสองชนิดนั่นก็คือปาล์มน้ำมันกับยางพารานั่นเองนะคะ ซึ่งคุณลุงเนี่ยก็ได้ประสบเกี่ยวกับปัญหาต่างๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังหาวิธีแก้ไขอยู่นะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็อยู่กับคุณลุงจันยาราชานาสวัสดีค่ะคุณลุง
ครับครับสวัสดีครับ
ถามก่อนเลยว่าตอนนี้ปลูกอะไรบ้าง
ผมก็มีปลูกปาล์มน้ำมันกับยางพารา
กี่ไร่คะพื้นที่
พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ สามสิบไร่ได้
สามสิบไร่
ทั้งทั้งยางทั้ง
ก็คือรวมกันทั้งสองอย่าง
ทั้งไอ้
อย่างปาล์มน้ำมันเองพอเราปลูกมาเราเจอปัญหาอะไรบ้างคะ
ก็
ปาล์มน้ำมันนะคะ
มี ตอนแรกว่าพื้นที่แต่ของผมเนี่ยบางทีมัน มีน้ำมีอะไร บ้างนิดหน่อยแฉะๆแล้วก็มีปัญหาเรื่องศัตรู
ค่ะ อืมศัตรูพืช
ศัตรูฮะมากัดกิน
ค่ะ
ฮะแต่มาเสียหายแย่ต้องมาปลูกใหม่ถึงต้นไม่เท่ากัน
อ๋อ เสียหาย เสียหายเยอะไหมคะปาล์มน้ำมัน
อ่า ครับ ก็ ปลูกว่าสี่ร้อยกว่าต้นก็เหลือประมาณไม่ถึงร้อยต้นนะ <laughs> แล้วก็
อ๋อ คือครั้งแรกปลูกประมาณสี่ร้อยกว่าต้น
มันมาปลูกใหม่ ครับ
ก็ตอนนี้ตอนปลูกสี่ร้อยกว่าต้นเนี่ยก็เสียหายเหลือประมาณร้อยกว่าต้น ก็มีการปลูกซ่อมแซม
ครับ ก็มาซ่อมแซมแต่แต่ปาล์มรู้สึกว่ามาซ่อมแซมมันไม่ค่อยมีปัญหากับต้นปาล์มด้วยกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ยางพาราที่ปลูกไว้ในร่อง
อืม
มันมีปัญหา
ค่ะ
ถ้ามาปลูกทีหลังแล้วมันจะโตไม่ขึ้น
อืมอย่างปาล์มน้ำมันเองเนี่ยโรคที่เราเจอเนี่ยยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ยคือโรคอะไรบ้าง
นะ ก็ส่วนมากเป็นพวกเชื้อรา
เชื้อรา
นะเชื้อราทำให้เป็นไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้ลายทลายป่ามันนะ
ค่ะ
มันจะมีปัญหามัน
อืม
รีบบ้างแล้วก็บางทีก็เน่าเสียไป
อ่ะเราขอดูตัวอย่างนี่รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นตัวอย่างใช่ไหมคะ
ครับ ก็ ก็นี่เนี่ยนี่ธรรมดานี่เป็น
ค่ะ อันนี้ก็คือโรค
ปาล์มที่มันเน่าเสียไม่ทราบว่าเป็นเชื้อราด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
ยังไม่ก็ได้ปรึกษาเลย
ก็คือลักษณะมันจะแห้งไปเลยใช่ไหมคะคุณลุง
ครับ ครับมันจะแห้งไปแล้วมันไม่แบบมันไม่มีเม็ดอ่ะ
ค่ะ
อ่า
แล้วเป็นเยอะไหมคะลักษณะแบบนี้
ก็
ที่เราต้องตัดทิ้ง
มันมีอยู่สักประมาณ
เยอะ
สามสี่สิบต้นสามสิบต้นได้
อืม แล้วอย่างนี้เราทำไงตัดทิ้งหมดเลยเหรอคะ
อ่า
หรือว่ายังไงคะ
ผมตอนแรกผมว่าจะโค่นทิ้งปลูกใหม่
อ่า แล้วเราทำยังไงต่อคะ
<laughs> ก็นี่ก็ผมไปลองปรึกษา
อืม
ปรึกษา ก็ว่าจะ มีวิธีจะป้องกันหรือว่ามีวิธีแก้ไขยังไงได้บ้างนี่ผมก็
ค่ะ
ต้องพยายามอยู่เหมือนกัน
ก็พยายามหาวิธีแก้ไขไปสอบถามเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้ป่ะคะคุณลุง
ครับ ครับ ก็ เคยปรึกษากับพวกเกษตร
อืมเกษตรอำเภอ
เกษตรอำเภออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาให้คำปรึกษามายังไงบ้างคะคุณลุง
นะ ก็เขาเคยมาดูแล้วเขาก็แนะนำยา
ค่ะ
ยาพวกเชื้อราพวกอะไรผมก็จำชื่อไม่ได้นะ
ค่ะ
เป็น
คือคือเขาก็ให้ให้ความช่วยเหลือเราลงมาถึงพื้นที่มาตรวจสอบ
ครับ ก็ ก็เขามาดูแต่ว่าผมยังไม่ได้ใช้อยู่เลยผมยัง
คือเขาเขาให้เรามาใช้เลยใช่ไหมคะ
ยัง
แต่แต่ยังไม่ยังไม่ได้ให้แค่แค่เหมือนประมาณว่าแนะนำให้เราใช้
ยังยังไม่ได้ให้เลย <laughs> ครับ ครับมาแนะนำ
แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ใช้
ครับ อ่า
อืมโอเคค่ะ ตอนนี้พักกันก่อนนะคะ จากปัญหาของคุณลุงเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาถามว่าหลังจากที่เจอปัญหาแล้วคุณลุงมีวิธีการแก้ปัญหายังไงบ้างค่ะ
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น เฉพาะ ห้าสิบ ท่านแรก ฟรีหนึ่งซองเพื่อทดลอง
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี
ดีที่หนึ่งเรื่องของสินค้าเราเน้นที่คุณค่าต้องมาอันดับต้น
ดีเบลม ดีเทนพลัส
ใช้แล้วข้ามคืนต้องเห็นผลไม่ต้องรอต้องทนจนถึงชาติไหนๆเทคโนโลยีที่ทันนวัตกรรมไม่มีใครทำ
ดีคอนแทค หนังสือวาย ดีเน็ทเวิร์ค โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัด
กล้าเลียนแบบได้ สุขภาพต้องแข็งแรงสดใสทั้งผิวหน้าร่างกาย
กี่ปีกี่ปีรากก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงแบบเนี้ย จะทำยังไงดี
ลองถามคุณบานเย็นดูสิครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันนั้นลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ ใช่ครับ เพราะเขาใช้บานเย็นห้าพลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติ บานเย็นใช้แล้ว รากขาว รากยาว รากแข็งแรง รากกินปุ๋ย บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโคเรจิน
กว่าจะมาเป็นเขาทรายกาแล็กซี่อย่างทุกวันนี้ผมต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักซ้อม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 ฝึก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 ทุกวัน และในวันนี้ ผมก็เลือกโกเลจินดูแลตัวเองครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันนั้นลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
ใช่ครับเพราะเขาใช้บานเย็นห้าพลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติบานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
หนึ่งเดียวคนนี้กับสถิติการชก ห้าสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบเก้า ครั้ง โดยชนะน็อกถึง สี่สิบสาม ครั้ง เขาทรายกาแล็กซี่ ปัจจุบันยังคงโลดแล่นบนผืนผ้าใบด้วยการเป็นเทรนเนอร์ และมีงานแสดงต่อเนื่องในวงการบันเทิง
อ่าโอเคพร้อมครับ
เมื่อก่อนต้องมีวินัยอย่างไร ตอนนี้ก็ต้องมีวินัยอย่างนั้นและต้องรู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกดูแลตัวเองด้วยโกเลจิน
พลังโสมโกเรจิน พลังธรรมชาติ เก้า ชนิดดูแลคุณ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันนั้นลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
ใช่ครับเพราะเขาใช้บานเย็นห้าพลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติบานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
หนึ่งเดียวคนนี้เขาทรายกาแล็กซี่
เมื่อก่อนต้องมีวินัยอย่างไรตอนนี้ก็ต้องมีวินัยอย่างนั้นและต้องรู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกดูแลตัวเองด้วยโกเลจิน
พลังโสมโกเรจิน พลังธรรมชาติ เก้า ชนิดดูแลคุณ
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ดีเบลม ดีเทนพลัส ดีคอนแทค หนังสือ วาย ดีเน็ทเวิร์ค โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด
ตามฝันต้องอยู่บนพื้นฐานสำคัญคือห้าดี
เอ๊ะแล้วมันมีอะไรบ้างล่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงที่แล้วนะคะ เราก็คุยถึงปัญหาที่คุณลุงได้เจอนั่นก็คือเอ่อเรื่องราวที่เกิดจากเชื้อราทำให้ทลายเนี่ยมีลักษณะที่แห้งนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือว่าลูกมันจะแห้งหมดเลยใช่ไหมคะคุณลุง
ครับลักษณะมันจะไม่มีเม็ดนะฮะ
ค่ะ
มันจะรีบ
ค่ะ
ไม่มีเนื้อ
อืม
อ่า
ก็คือว่าเนี่ย
มันก็ใช้อาการอะไรไม่ได้
ก็คือใช้ไม่ได้เลย
อ่าครับ
ก็คือจำเป็นต้องทิ้ง
ครับมันจะต้องค่อนทิ้งปลูกใหม่ยังไงเนี่ยเลย
อืม ค่ะ
พอดีก็มี เพื่อน
ค่ะ
ซึ่งเขา บอกว่าเขามีความสามารถที่จะทำให้
ค่ะ
ไอ จากเป็นโรครัทลายแห้งนี้ให้ให้มันดีขึ้นมาได้
อ่า ค่ะ อันนี้เราไปปรึกษาใครคะเพื่อน
ครับ
หรือว่า
คุณ วัฒโนฮะ
อ่าคุณวัฒโน
ครับ
ก็คือเป็นเพื่อนคุณลุงใช่ไหมคะ
ครับ
ก็มาให้คำปรึกษา
ครับ
เกี่ยวกับการดูแลรักษาอะไรเงี้ยเหรอคะ
ครับเพราะเขารู้สึกว่าเขาจะมีความชำนาญเขามา บอกว่าเขาสามารถจะทำให้ได้
อืม
แล้วผมก็ ให้ ปุ๋ยให้ อะไรมาให้ผมลองทดลองใช้ดู
ค่ะ
คือว่า ยังไม่นานนะครับแต่รู้สึกว่ามันจะได้ผลดีขึ้น
มันจะได้ผลดีขึ้น
จากทลายรีบขึ้นมากลายเป็น
อืม
เริ่มออกมีเม็ด เห็นเม็ดเม็ดปาล์มขึ้นมาแล้วนะ
อืม เดี๋ยวเราเดินไปดูกันไหมคะ
ครับ
ได้ไหมคะ ค่ะ ลักษณะต้นนี้ก็คือก่อนหน้านี้ก็กำลังจะโค่นทิ้งเหมือนกันใช่ไหมคะแต่พอเพื่อนแนะนำแนะนำยังไงคะเพื่อนแนะนำยังไงบ้างคะคุณลุง
ครับผม เขาแนะนำว่าเขามีใช้ ไอ้ปุ๋ย
อืม ปุ๋ยอะ
นะฮะปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ใช้ สาร เกี่ยวกับเปลี่ยนสภาพดิน
อืม
นะฮะ
แล้วสารปรับสภาพดินเนี่ยค่ะ คือมันก็จะเหมือนประมาณว่ามาช่วยให้ตอนนี้คือจากเมื่อกี้ทลายแห้งแต่ว่าเริ่มมีละ
อ่า จาก ครับ ส่วนมากข้างล่างล่างนี้มันเป็นจะใช้ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยอย่างอย่างมากที่มันอยู่เมื่อก่อนนี้ผม
น่ะเดี๋ยวเราไปเดินไปดูกันค่ะคุณลุง อืม
นั่นทิ้งมันในลักษณะที่เป็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยมันมันจะแห้งอย่างนี้หมด
อืมก็คือลักษณะคล้ายๆเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ
ครับพอพอเริ่มใช้ไประยะประมาณ ถึงสามสิบวันแล้วยังไม่ทราบนะก็เริ่มจะออกเม็ดออกอะไรแบบนี้แล้ว เริ่มจะไม่แห้งแบบแบบเมื่อกี้เมื่อกี้มันแห้งนะฮะ
อืม ค่ะ
อันนี้เริ่มออกลูกเนี่ยนี่มันยังเล็กอยู่เดี๋ยวมันลูก
ค่ะ
ผมคิดว่ามันคงจะโตกว่านี้เยอะ
อ๋อ
อันนี้เพราะนี้นี่มันยังเพิ่งออกใหม่นะฮะ
อันนี้ประมาณ สามสิบ วันใช่ไหมคะคุณลุงที่เอ่อเพื่อนคุณลุงแนะนำให้ใช้สารปรับสภาพดินคุณผู้ชมก็จะเห็นถึงความแตกต่าง
ครับประมาณ เออจะได้ครับครับ ครับมาทดลองใช้ดู
ค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นถึงความแตกต่างนะคะ
อ่า
ว่าทลายเนี่ยเริ่มจะมีลูก
ครับ ครับ
ที่แบบลูกแบบ
อ่า
สดขึ้นมาบ้างแล้วนะคะแล้วก็คุณลุงก็
ครับ
เอ่อพูดไว้ว่ามันน่าจะลูกใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะคุณลุง
ครับ ฮะมันต้องใหญ่กว่านี้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ไอ้อันนี้นี่แบบว่าเป็นทลายที่ยังอ่อนอยู่นะครับ
อ่าแล้วต้นนี้ต้นนี้คือกำลังจะโค่นทิ้งด้วยไหมคะ
นะ ครับ <laughs> ใช้ก่อนทิ้งไป
เออแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มมีผลผลิตที่ดีขึ้นค่ะ
ก็ต้นนู้นก็ใช้นะ แต่แต่แต่ต้นนู้นลูกเล็กพวกนี้
คุณลุงอธิบายให้หนูฟังนิดนึงว่าไอ้ตัวสารปรับสภาพดินนี่คุณลุงทำยังไงอะคะ
ครับ
เพราะว่าเนี่ยอย่างต้นเราก็ถือว่าเจอปัญหาแรงเหมือนกันนะคะ จนทำให้เราต้องโค่นต้นทิ้งเลย อธิบายให้หนูฟังนิดนึงว่าคุณลุงวิธีการใช้สารปรับสภาพดินยังไงอะคะคุณลุง
ก็ผมเอามาหว่านเลยนะหว่าน
อืม
รอบๆโคนต้น
ค่ะ
ทั่วทั่วไป
ค่ะ
ครับ
แล้วหว่านนานไหมคะระยะเวลา
ก็ไม่นานนะ
ประมาณ สามสิบ วันเหมือนที่บอก
อ๋อไอ้ไอ้ตรงนี้ผมเพิ่งใช้ครั้งเดียว
อืม ครั้งเดียว
ครับเพิ่งใช้ครั้งเดียวก็ประมาณยี่สิบแปดถึงสามสิบวันเนี้ย
ค่ะ
ครับ
เราเห็นถึงความแตกต่างเลยไหมคะ
ก็อย่างอย่างที่ต้นนี้ที่ที่บอกกันเนี้ยนะ
อ่า
จากเมื่อก่อนที่รีบแห้งเลย
ค่ะ
แล้วก็เริ่มยังมีเม็ดขึ้นมาแล้ว
อ่า เริ่มจะมีเม็ดละ
แต่ต่อไป จะโตยังไงผมก็ยังไม่แน่ใจนะฮะ
แล้วมีแล้วมีต้นที่เม็ดใหญ่กว่านี้ไหมคะ
ก็ก็เมื่อก่อนก็รู้สึกว่าจะรีบๆอย่างเงี้ยแต่ว่าใช้เข้าไปแล้ว
อ่า อ่าแล้วก็ ค่ะ
มันรู้สึกว่าได้
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะซึ่งตอนนี้ลูกมันก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ
ผลอะไรมัน มันจะดีแล้วมันก็ติด
เดี๋ยวจะให้คุณลุงพาไปดูค่ะ
ติดลูกขึ้นมาฮะ
นี่ใช่ไหมคะคุณลุงอ๋อ
เนี่ย ครับมันมันเริ่มติดลูกแต่ก็ไม่ยังไม่แก่เต็มที่นะเนี่ย
อันนี้จะเห็นเม็ดได้ชัดเลยนะคะคุณผู้ชม อืม อันนี้อันนี้ก็คือตอนแรกมันเป็นลูกเล็กเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
แต่ ลูกลูกเล็กๆครับ
ระยะเวลาเท่ากันไหมคะที่ใช้ไอสารปรับสภาพดินค่ะ
อ่ะ ใช้พร้อมกันนะสองต้นนี้
ใช้พร้อมกัน
ครับ
ก็คือประมาณ สามสิบ วันใช่ไหมคะคุณลุง
ยี่แปดถึงสามสิบไม่แน่ใจ
อืม ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน แล้วเป็นยังไงบ้างคะ พอเราเห็นว่าเอ่อต้นปาล์มเนี่ยน่าจะตายแล้ว ไปปรึกษาเกษตรอำเภอก็แล้ว
<laughs> ครับ
แล้วมาก็เจอปัญหาพอพอดีเพื่อนมาให้คำปรึกษา แล้วคุณลุงก็มาลองใช้ประมาณ
อ่า
ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน
ครับ
ผลมันก็เริ่มจะออกมาแล้วคุณลุงรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึก <laughs> น่าจะได้ผล
อืม
คิดว่าอย่างนั้นนะ
คาดว่าน่าจะเป็นทั้งหมดเลยไหมคะ
เออมันมันจะดีขึ้นกว่าเดิม นะ
ค่ะ
เพราะเพราะปาล์มชุดนี้มันผมก็ไม่ได้ดูแลรักษาเท่าไหร่
ค่ะ
เดี๋ยวมันไม่ได้อยู่ <laughs> เพิ่งเพิ่งจะเข้ามา อ่า
อ๋อ ก็
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเต็มที่ยังรกยังไม่
อ่า ค่ะ
ได้ทำเต็มที่เลย
ค่ะ คุณลุงคะ แล้วหลังจากที่เราจะโค่นทิ้งแล้วตอนนี้ผลผลิตก็มีขึ้นแล้วนะคะ คุณลุงพอใจมากแค่ไหนคะ
<laughs> ก็ ก็เป็นธรรมดาต้องดีใจอยู่แล้วจากที่ไม่ได้อะไรเลย
อืม ก็
<laughs> มันก็มีผล ได้ขึ้นมา
ค่ะ
อย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องดีใจเป็นธรรมดา
อืมก็ถือว่าปัญหาของเราเนี่ยมีปัญหาเริ่มจะคลี่คลายออกมาแล้วนะคะ
นะ ครับ อ่า อ่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูยางพารากันบ้างดีกว่าลุง เพราะว่าคุณลุงก็ปลูกยางพาราด้วย
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมอยู่ไปข้างบน
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูยางพารากันนะคะคุณผู้ชม
ครับ
นี่ก็ถึงแล้วเนาะคุณลุงสวนยางพาราของคุณลุงใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้อายุกี่ปีอะคะต้นยางพาราที่นี่
ก็ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบปีฮะ
อืมสิบแปดถึงยี่สิบปี
ครับ
คือคุณลุงปลูกมาตั้งแต่เริ่มเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วลักษณะของการดูแลเนี่ยคุณลุงมีการดูแลยังไงบ้างไหมคะ
ก็ ตอนแรกผมก็ปล่อยเลยตามเลยไม่ค่อยได้ นั้นว่าผมไม่ได้อยู่ที่นี้
อืม ไม่ได้ดูแลเลย
อ่าอ่าก็ จ้างเขาบ้างอะไรช่วยทำความ ไอ้ ตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็
อ่าแล้วก็
ก็คือมีมีจ้างให้ดูแลบ้างแต่ว่าเรื่องลักษณะของการดูแลลำต้นบำรุงรักษาเนี่ยก็คือไม่ค่อยได้ดูแลเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับตอนตอนแรกไม่ได้ดูแลพอกลับมาเนี่ยมาทำก็พยายาม
แล้ว อืม พอกลับมาเราเจอปัญหาอะไรคะคุณลุง
อ่า ครับ ก็ ยางมันไม่ค่อยจะมีน้ำยางมันไม่ออกอ่ะ
อืม ไม่มีน้ำยาง
อ่าน้ำยางมีน้อย
ค่ะ มันเป็นเพราะว่าอายุของมันด้วยไหมคะ อายุถึงของต้นยางไหมคะ
อายุก็เป็นไปได้แต่ในลักษณะนี้ยัง ธรรมดาถ้าปลูกไปประมาณเจ็ดปี
ค่ะ
กรีดได้ก็ กรีดไปได้ถึงยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีแต่นี้มันยังยังยังเวลายังยังมีอยู่
อืม อ๋อ ก็คือปกติต้นยางพาราเนี่ยมันจะสามารถ
นะยังยังจะใช้ได้อีก อ่าสี่ห้าปีได้
กรีดไปได้ถึงประมาณอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีใช่ไหมคะ
เอ่อจากจากกรีดครั้งแรกจากเบิกหน้าครั้งแรกมาเนี่ยก็ประมาณไม่ต่ำกว่ายี่สิบถึงยี่สิบห้าปี
เจ็ดปี อืม
จากเจ็ดปีนั้นมา
ไม่นับ
ครับ
ก็คือนับต่อไปถึงประมาณยี่สิบห้าปี
เจ็ดปีนั้น นับต่อไปนะประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี
ก็คือว่ายี่สิบห้า ยี่สิบ ปีจริงๆเนี่ยก็คือว่าสามารถกรีดได้ปกติธรรมดาเลย
ครับ ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้มีการดูแลรักษานะคะคุณผู้ชม
อ่า
จึงทำให้พอกลับมา ต้นยางก็มีสภาพที่
อ่า
ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร
ครับผม
คุณลุงทำยังไงคะพอเจอปัญหานี้
ก็เนี่ยก็พยายามปรึกษากับเพื่อนเพื่อนก็มาแนะนำว่า ให้ใส่ปุ๋ย อ่า
อืม
ใส่
ค่ะ แล้วปุ๋ยเนี่ยคือเป็นปุ๋ยยังไงคะคุณลุง
ได้ใส่ปุ๋ย ครับเออ ก็จะให้แนะนำให้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับอ่าก็ให้ผสมกับไอสาร
ค่ะ
เกี่ยวกับไป ปรับสภาพดิน
ค่ะ
นะครับ พวก
แล้วเรารู้ไหมว่าไอสารปรับสภาพดินเนี่ยมันจะมาดูแลต้นยังไงบ้าง
ทำให้ดิน
เรารู้ไหมคะตอนนั้น
ก็ในลักษณะดูด้วยสายตานะครับธรรมดาดินตรงนี้มันจะ เมื่อก่อนมันลักษณะเป็นดินทรายจะมากกว่านะ
ค่ะ
พอใช้แล้วรู้สึกว่าดินเปลี่ยน จะเปลี่ยนสภาพโดยดูจากตาเปล่าก็ได้เรือมีดินดำมีอะไรขึ้นมา
อืม ค่ะ
นะมันจะไปละลายหรือว่ามันจะไปทำยังไง ปฏิกิริยากับดินยังไงทำให้
อืม
รู้สึกดินมันมีร่วนซุยอะไรดีขึ้นมา
ค่ะ ก็คือว่าปฏิกิริยากลไกของการทำงานเนี่ยเราไม่รู้หรอก
อ่า
แต่ว่าเรามองจากตาเปล่าที่ตอนแรกเราเห็นว่ามันเป็นดินทรายแต่ว่าตอนนี้คือเริ่มที่จะมี
ครับ ครับ ส่วนมากก็เป็นดินทราย
ดีขึ้นร่วนซุยขึ้นใช่ไหมคะแล้วจากยางอะคะพอเรามีการใช้สารปรับสภาพดินจากที่เพื่อนแนะนำอะค่ะ
ครับผม
ในตัวของน้ำยางพาราเองเปลือกของยางพารามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมคะ
อ่าก็รู้สึกว่าจากการกรีดดูกรีด
ค่ะ
กรีดดูว่ามันจากเมื่อก่อนเป็นเปลือกมันจะแข็งมาก
อืม เดี๋ยวเรา
อ่าจากนี้รู้สึกว่า ใช้มีดกรีดยางแล้วมันจะดีขึ้นเยอะ
อันนี้คือเริ่มอันนี้คือเราเริ่มกรีดตอนที่เราดูแลรักษามันแล้วใช่ไหมคะ
มันมันจะนิ่ม ครับ
อืม แล้วเราคือมันดีขึ้น
แล้วมันจะนิ่มกว่าเก่าเยอะ
อืม
อ่า
คือเปลือกมันนิ่มกว่าเดิมเยอะ
อ่าแล้วมัน
แล้วน้ำยางอะคะ
น้ำยางก็ จะดีกว่าเดิมฮะ
ดีกว่าเดิม
นะฮะดีกว่าพอสมควร
อืม คือว่าลักษณะเก่าตั้งแต่แรกที่เราไม่มีการดูแลรักษาพอกลับมาเนี่ยเราก็กรีดเหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าน้ำยางมัน
อ่า
มีไม่เยอะ
ครับ
แล้วบางต้นก็กรีดไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชม
นี่นะ ครับ
พอมาลองใช้สารปรับสภาพดินที่คุณเพื่อนแนะนำก็คือดีขึ้นใช่ไหมคะ
ครับผม ครับดีขึ้น
แล้วเรื่องผลผลิตนะคะพอเป็นยังไงบ้างคะหลังจากนั้น
ก็ จากเลี้ยงสวนมันน้อยนะครับประมาณสัก
ค่ะ
สิบกว่าไร่
อืม
กว่าไร่ก็ เมื่อก่อนที่ผมมาใหม่ๆที่ยังไม่ได้นั้นก็ได้ประมาณ สิบกว่าแผ่น
ค่ะ
อ่าสิบเจ็ดสิบแปดแผ่นอย่างนั้น
ตอนที่ยังไม่ดูแลใช่ไหมคะแล้วพอเราดูแลแล้วอะคะคุณลุง
ครับ ไป ไปเริ่มใส่ ปุ๋ยอินทรีย์
ค่ะ
ครับ ผสมกับไอสาร ที่เปลี่ยนสภาพดิน
ค่ะ
นะครับ ผมก็รู้สึกว่ามัน ยางมันจะหยดมากขึ้น
ดีขึ้น อ่า
อ่า
หน้ายางก็ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ ยางก็นิ่มขึ้น
เห็นคุณลุงพูดว่าคุณลุงขายแผ่นยางใช่ไหมคะ
เพราะว่าต่อไปมันจะดีกว่า ครับ
เราไม่ได้ขายเป็นน้ำยาง
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันเกี่ยวกับการทำแผ่นยางกันบ้างนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้พักกันก่อนค่ะคุณผู้ชม
อ๋อ อ่า
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น เฉพาะ ห้าสิบ ท่านแรก ฟรีหนึ่งซองเพื่อทดลอง
จะทำเครือข่ายให้สำเร็จตามฝันต้องอยู่บนพื้นฐาน
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี
ดีที่หนึ่งเรื่องของสินค้าเราเน้นที่คุณค่าต้องมาอันดับต้น
ดีเบลม ดีเทนพลัส
ใช้แล้วข้ามคืนต้องเห็นผลไม่ต้องรอต้องทนจนถึงชาติไหนๆ
ดีคอนแทค หนังสือวาย ดีเน็ทเวิร์ค
เทคโนโลยีที่ทันนวัตกรรมไม่มีใครทำหรือกล้าเลียนแบบได้
โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัด
สุขภาพต้องแข็งแรงสดใสทั้งผิวหน้าร่างกาย
กี่ปีกี่ปีรากก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงแบบเนี้ย จะทำยังไงดี
ลองถามคุณบานเย็นดูสิครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันนั้นลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ ใช่ครับ เพราะเขาใช้บานเย็นห้าพลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติ บานเย็นใช้แล้ว รากขาว รากยาว รากแข็งแรง รากกินปุ๋ย บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโคเรจิน
กว่าจะมาเป็นเขาทรายกาแล็กซี่อย่างทุกวันนี้ผมต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักซ้อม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 ฝึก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 ทุกวัน และในวันนี้ ผมก็เลือกโกเลจินดูแลตัวเองครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันนั้นลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ ใช่ครับ เพราะเขาใช้บานเย็นห้าพลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติ บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโคเรจิน
หนึ่งเดียวคนนี้กับสถิติการชก ห้าสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบเก้า ครั้ง โดยชนะน็อกถึง สี่สิบสาม ครั้ง เขาทรายกาแล็กซี่ ปัจจุบันยังคงโลดแล่นบนผืนผ้าใบด้วยการเป็นเทรนเนอร์ และมีงานแสดงต่อเนื่องในวงการบันเทิง
อ่าโอเคพร้อมครับ
เมื่อก่อนต้องมีวินัยอย่างไร ตอนนี้ก็ต้องมีวินัยอย่างนั้นและต้องรู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกดูแลตัวเองด้วยโกเลจิน
พลังโสมโกเรจิน พลังธรรมชาติ เก้า ชนิดดูแลคุณ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันนั้นลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ ใช่ครับ เพราะเขาใช้บานเย็นห้าพลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติ บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโคเรจิน
หนึ่งเดียวคนนี้เขาทรายกาแล็กซี่
เมื่อก่อนต้องมีวินัยอย่างไรตอนนี้ก็ต้องมีวินัยอย่างนั้นและต้องรู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกดูแลตัวเองด้วยโกเลจิน
พลังโสมโกเรจิน พลังธรรมชาติ เก้า ชนิดดูแลคุณ
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ดีเบลม ดีเทนพลัส ดีคอนแทค หนังสือ วาย ดีเน็ทเวิร์ค โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์ จำกัด
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ คุณลุงก็กำลังกรีดยางนะคะ ซึ่งยางพาราต้นนี้นะคะ มีอายุถึง ยี่สิบ ปี ซึ่งไม่ได้รับการดูแลรักษาเลย แต่ว่าน้ำยางนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะไหลลงดีมากเลยนะคะ อันนี้คือมันไหลสภาพดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะคุณลุง
ครับผม
ค่ะ คุณผู้ชมก็ไม่ได้มีการดูแลรักษามาตลอด ยี่สิบปี
โน
แต่ว่าพอมีการดูแลรักษา มีการปรับสภาพดินเพียง
ครับ
สองถึงสาม เดือนเท่านั้นนะคะ น้ำยางพาราไหลได้ขนาดนี้ ถือว่าพอใจไหมคะคุณลุง
ก็รู้สึกว่ามันจะดีกว่าเดิมไม่ได้
เออดีกว่าเดิม แล้วเราคาดว่าต่อจากนี้ค่ะ มันจะดีขึ้นไหมคะ
ก็ผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าจากสภาพตรงเมื่อก่อนมันจะไม่หยดอย่างนี้
อ่าคิดว่ายังไงบ้าง ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ถือว่าหยดหยดเยอะใช่ไหมคะคุณลุง ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เรากรีดแล้วยังไม่มีการปรับสภาพดินเนี่ยมันหยดแบบนี้ไหม
เมื่อก่อนเนี่ยได้ประมาณสัก แค่นี้ของจอกนะ
อืมก็คือว่าไม่ถึงครึ่งถ้วยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้นะคะคุณคุณลุง
อ่า อ่าไม่ถึง ตอนนี้ก็เกือบเต็ม
ก็เกือบเต็ม ก็ถือว่าผลดีครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะคุณผู้ชม ให้คุณลุงพูดถึงไอตัวสารปรับสภาพดินกับการกรีดนะคะว่าลักษณะการกรีดตอนนั้นกับตอนนี้มันแตกต่างกันยังไง
ครับ ครับการกรีดยางเนี่ยเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ใช้ ไอ้ปุ๋ยอินทรีย์ผสมกับสาร
ค่ะ ปรับสภาพดิน
ปรับสภาพดิน
อ๋อ
นะฮะ มันก็รู้สึกว่าจะมันแข็งฮะกรีดไม่ได้เร็วกรีดจะช้าด้วยนะฮะ
เปลือกแข็ง ก็เหมือนเรากรีดแล้วเจอแข็งๆใช่ไหมคะ
ฮะมันแข็ง มีสิทธิ์ที่มันจะทะลุอะไร
อืม
นั้นได้ง่าย
ค่ะ
มันแข็ง
ค่ะแต่
อย่างนี้เนื้อมันนิ่มผิวมันนิ่ม มันกรีดง่ายกว่าฮะ
อ๋อ ค่ะ ก็คือว่าดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
มันจะดีกว่าเดิม ครับ
แล้วอย่างอย่างน้ำยางอะคะ วิธีการไหลจากตอนนั้นกับตอนนี้แตกต่างกันเยอะไหมคะคุณลุง
ครับ ครับดูความถี่มันเมื่อก่อนมันลงแป๊บแป๊บแป๊บ
ก็นานๆที
<laughs> มันมันนานๆนี้นี่มันจะ
อันนี้คือหยดต่อเนื่องอ๋อ
ออกถี่กว่า เนี่ยนี่ขนาดเมื่อตอนเช้า ตอนตอนกลางคืนกรีดไปแล้วนะ
ค่ะ
คือมัน ธรรมดาถ้าว่าไม่นั้นมันจะออกเร็วกว่านี้พืชเลย
อ๋อ ถ้าเกิดกรีดตอนกลางคืนใช่ไหมคะลักษณะการไหลมันจะเร็วมากกว่านี้
ครับ ครับ อันนี้คือว่าวันนี้ไปกรีดครั้งที่สองแล้วมันจะไหลน้อยลง
อันนี้ครั้งที่สองแล้วต่อไปถ้าเรามีการดูแลรักษาเพิ่มเติมเนี่ย คุณลุงคิดว่าผลจะเป็นยังไง
ผมคิดว่ามันจะจะดีกว่านี้
ค่ะ
พอสมควรเลยนะ
อืม
จากนี้ผมก็คิดว่าดีแล้ว
ค่ะ
จากเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ใช่ไหลอย่างนี้
อืม
นะ
แล้วผลผลิตต่อวันนะคะ คุณลุงเพิ่มขึ้นเยอะไหมคะ
ก็ จากนี่สวนมันมันน้อยนะสวนประมาณสักสิบไร่
ค่ะ ค่ะ อืม เยอะไหมผลผลิตต่อวัน คุณลุงกรีดยังไง
ก็เมื่อเมื่อก่อนมัน มันเหลือสิบกว่าแผ่นได้สิบเจ็ดแปดแผ่น
อืม
อ่า
ค่ะ
แผ่นละกิโลกว่า
ค่ะ
อ่าตกตอนนี้ก็ประมาณทัก
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแผ่นนะ
อืมก็คือเยอะขึ้น
ครับ
ค่ะ
นั้นเมื่อเช้าที่ผมทำทำตากไว้ตรงนู้น
อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างไหมคะคือแผ่นยางใช่ไหมคะคุณลุงพาไปดูหน่อยค่ะ
ได้ ครับผม ทำแล้วพอดี <laughs> ทำไม่แน่ทำไม่ดูครับผม
อ่าเดี๋ยวพาไปดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเดี๋ยวพาไปเลย คุณผู้ชมคะแล้วนี่ก็คือผลผลิต
ครับ
จากน้ำยางพาราเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ที่เรากรีดให้ดู
ครับ ครับผม
นี่คือเป็นแผ่นยางพารา
ครับ
อันนี้กี่แผ่นคะอันนี้คือคุณลุงทำเมื่อเช้าเลยใช่ไหมคุณลุง
ครับผม
ได้กี่แผ่นคะคุณลุง
วันนี้ได้ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่แผ่นอ๋อที่บอกว่าตอนแรกที่เรายังไม่มีการดูแลรักษาได้สิบเจ็ดเนาะ
ครับ สิบเจ็ด ครับผม
พอ สองสามเดือนผ่านไปได้ประมาณยี่สิบสี่แผ่น
ครับแต่คงคงจะขึ้นมากกว่านี้
เออ
อ่า
แล้วอย่างอย่าง ต่อไร่หนึ่งแผ่นเนี่ย
ก็
ปริมาณหนึ่งแผ่นเนี่ยมันมันวัดได้จากการกรีดยางพารากี่ต้นยังไงคะคุณลุง
แผ่นก็ประมาณสักยี่สิบหรือยี่สิบกว่าต้นนะ
หนึ่งแผ่นใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วประมาณทั้งหมดเนี่ยคุณลุงกรีดมาทั้งหมดเท่าไหร่ วันนี้
<laughs> ยางมันของผมมันยางมันไม่เต็มใช่ไหมผมคือว่าผมไม่ได้ดูแลแล้วมันยางมัน
อ่า อ๋อเราก็คือกรีดเฉลี่ยเฉลี่ยไปแต่ว่าก็ได้ประมาณยี่สิบสี่แผ่น
นั่นนะก็ ครับ ก็คิด คิดประมาณทัก ยี่สิบ เอ็ดยี่สิบสองต้นก็แผ่นนึงแล้ว
อ๋อยี่สิบเอ็ด
อ่า
ยี่สิบสองต้นเท่ากับหนึ่งแผ่นแต่ทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยถือว่าคุณลุงก็มีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นทั้งปาล์มน้ำมันเองทั้งยางพาราเองหลังจากที่เราได้ประสบปัญหาต่างๆนะคะแต่ตอนนี้ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นแล้วเพราะว่าเราก็มีการดูแลมีการจัดการมีการปรับสภาพดินมีการให้ปุ๋ยให้อาหารทั้งพืชทั้งสองชนิดเพิ่มมากขึ้นคุณลุงฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างประสบปัญหาอย่างเราแล้วควรที่จะแก้ไขยังไงคะ
อ่า ครับ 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 ครับผม ก็เรื่องปัญหานี้ผมก็อย่างที่ผม มีเพื่อนนะ
ค่ะ
คุณวัฒโนนะรู้สึกว่าเขาจะมีการชำนาญมีเป็นผู้รู้ก็มาแนะนำให้ใช้สารใช้ปุ๋ย
อืม
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับแล้วก็ใช้สาร
ค่ะ
เกี่ยวกับปรับสภาพดิน
ค่ะ
นะครับ ถึงทำให้ ยางหรือว่าปาล์มเนี่ย ได้ผลผลิตมากขึ้นนะครับ
อืม
จะเห็นชัดๆอยู่เลยนะจาก
ค่ะ
ที่โดยยางที่ผมเคยได้ประมาณ
สิบเจ็ด
สวนมันน้อยนะสิบเจ็ดแผ่นก็
อืม
ตอนนี้ขึ้นถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแผ่นแล้ว
ค่ะ
ต่อวัน
ค่ะ
ผมก็คิดว่าน่าจะดีนะผมก็อยากให้
ค่ะก็ถือว่าเป็น อืม
ทุกท่านที่ได้ ดูแล้วก็ หันมาลองใช้
อืม
นะครับ ปุ๋ย ชนิดนี้กับสารนะครับ
ค่ะ
ที่ เปลี่ยนสภาพดิน
ค่ะ
นะครับจะทำให้ผลผลิตมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นแนวทางในการดูแลรักษาแล้วก็แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับปาล์มน้ำมันแล้วก็ยางพารานะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะที่พาเดินชมแล้วก็พารู้ถึงปัญหาแล้วก็การแก้ไขค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้ได้สาระความรู้ไปเต็มอิ่มเลยใช่ไหมคะซึ่งการเจอปัญหาแล้วก็ประสบปัญหาต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าเราได้คำแนะนำที่ดีนะคะแล้วเราก็มาปรับปรุงใช้ปัญหาต่างๆการใช้งานไม่ว่าจะต้นยางพาราเนี่ยจะมีอายุมายาวนานแล้วปาล์มน้ำมันเองเจอปัญหาเกี่ยวกับเชื้อราถ้าเกิดว่าเราแก้ไขปัญหาได้ถูกจุดนะคะผลผลิตของเราก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะก็ฝากให้เกษตรกรชาวสวนทั้งหลายนะคะนำไปใช้ซึ่งวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะคะสารปรับสภาพดินบานเย็นผลิตภัณฑ์โกลเลจินดีบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัดสำหรับวันนี้มิ้นลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันหน้าสวัสดีค่ะ
นวัตกรรมไม่มีใครทำหรือกล้าเลียนแบบได้ สุขภาพต้องแข็ง
ก็คือว่าการที่เกิดการผสมกันเนี่ยมันจะเกิดการผสมผสานระหว่าง สารปรับสภาพดินที่ช่วยให้พืชเนี่ย ทำงานแล้วก็ดูดสารอาหารได้ดีขึ้นนะครับ กับปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งทำให้ จุลินทรีย์ในดินทำงานได้ดีขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้มันจะปรับสมดุลของพืชทั้งหมดเลยครับก็จะทำให้พืชเนี่ยมีสมดุลที่ดีขึ้นนะฮะไอ้เรื่องโรคต่างๆเขาก็จะมีภูมิคุ้มกันตัวเองนะครับรวมทั้งปัญหาเรื่องทลายแห้งด้วยนะครับอยากให้เกษตรกรนะครับคือเน้นดูแลเรื่องดินนะครับ ดินดีพืชถึงจะดีนะครับ ก็ยังไงก็ การดูแลดินนะครับการปรับสภาพดินนะครับแล้วก็เรื่องปุ๋ยครับปุ๋ยที่ดีนะครับก็ต้องไม่ทำลายดินนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ห้ามไม่ให้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยเคมีใช้ได้แต่เราก็ต้องใช้ให้เหมาะสมครับเพื่อดินเราจะได้ดีอุดมสมบูรณ์และพืชก็จะอยู่กับเราอีกนานนะครับ
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น เฉพาะ ห้าสิบ ท่านแรก ฟรีหนึ่งซองเพื่อทดลอง
มีกฎเกณฑ์เคารพกติกาพร้อมที่จะนำพาความสำเร็จสู่ทุกคน กลัวทำไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอก
ดีที่สี่เรื่องระบบอบรมเราต้องขอกล่าวชมการสร้างผู้นำวิทยากรความสามารถเลิศล้ำบริษัทพร้อมนำสร้างหลักสูตร